มาจิคามิ Magical Girls จากกาเอียโมบายเป็นเกมแนว Turn Based Strategy RPG กราฟิก 3 มิติสไตล์อนิเมะที่ทุกคนต่างรอคอยให้เปิดบน store ไทยมาอย่างช้านาน เพราะตัวเกมชูจุดเด่นในเรื่องของสาวน้อยเวทมนต์สุดน่ารักทั้ง 12 ซึ่งมาพร้อมกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นที่มีความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุด เกมนี้จะน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาดูภาพรวม gameplay ของเกมนี้กันก่อน โดยเราจะต้องจัดทีมสาวน้อยเวทมนต์และสวมใส่ชุดเดรสของพวกเธอให้เรียบร้อย จากนั้นจึงลงไปตะลุย dungeon เพื่อกำจัดเหล่าปีศาจร้ายให้สิ้นซาก โดยเพื่อนๆจะได้พบเจอกับเนื้อเรื่องสุดแฟนตาซีที่มีทั้งความสดใสและความ dark อย่างไร้ที่สิ้นสุด ซึ่งผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ ไฮไลท์เด็ดของเกมนี้จะเริ่มตั้งแต่กราฟิกเลย โดยกราฟิกของเกมนี้เป็น3มิติสไตล์อนิเมะที่ถือว่าเด็ดมาก เพราะงาน art ส่วนใหญ่จะเน้นสีสันที่ฉูดฉาด และมาในสไตล์ของภาพวาด มันจึงทำให้กราฟิกของเกมนี้โดดเด่น มีเอกลักษณ์ และไม่เหมือนเกมอื่นๆ ชนิดที่ว่าเห็นภาพหรือคลิปก็รู้ได้เลยล่ะครับว่ามาจากเกมนี้ ในส่วนของสาวน้อยเวทมนต์ทั้ง 12 คนนั้นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกันเลย แถมยังมาพร้อมกับเสียงพากย์แบบจัดเต็ม ที่นักพากย์พากย์เข้าถึงอารมณ์และบทบาท แถมยังพากย์ได้เข้ากับเนื้อเรื่องมากๆอีกด้วย โดยพวกเธอจะค่อยๆปรากฏตัวออกมา มีบทบาทเรื่อยๆในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ระบบการต่อสู้จะเป็นแบบ Turn Based โดยตัวละครจะมีแถบ Active Time Battle อยู่ เมื่อแถบเต็มก็จะได้ turn เพื่อสั่งโจมตี หรือใช้ skill ต่างๆ ซึ่งเจ้าแถบ Active Time Battle เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราจัดทีมที่มี buff และ debuff ที่สมดุล และใช้ skill ให้ถูกต้อง ตัวละครของทีมเราแทบจะได้ turn ก่อนศัตรูตลอดเวลาเลยแหละนะ โดยเฉพาะพวกค่าสถานะผิดปกติต่างๆเนี่ยสำคัญมากสำหรับเกมนี้ เพราะมันส่งผลถึงการต่อสู้โดยภาพรวมอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดตัวละครโดน stun หรือโดน freeze ก็จะทำให้ตัวละครนั้นๆ เสีย turn ไปเลยฟรีๆ หรือ skill ของตัวละครบางคนก็จะสามารถลบเกจ Active Time Battle ให้หายไปทั้งหมดได้เลยภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซึ่งถ้าในทีมของเรามี skill debuff เยอะและใช้ให้ถูกจังหวะ การต่อสู้ก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยแหละครับ ซึ่งมันจะเห็นผลมากใน arena ที่ทำให้เราสามารถไต่อันดับต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีผลในด่านเนื้อเรื่องที่มีระดับความยากที่สูงขึ้นด้วยล่ะนะ เมื่อจบการสู้รบ นอกจากเราจะได้รับรางวัลเป็นของ drop แล้ว ความสัมพันธ์ของเราและสาวๆ ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งความสัมพันธ์ที่มากขึ้น นอกจากจะมอบเพชรให้กับเราแล้ว ยังมีการปลดล็อกเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆ และ reaction ต่างๆ อีกด้วยนะ ถ้าใครมี waifu ในดวงใจ ก็เอาลงไปต่อสู้บ่อยๆนะครับ ความสัมพันธ์จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้มีเยอะมากนะครับ มีทั้งเนื้อเรื่องหลักที่เข้มข้น สดใส dark และแทบจะแทรกมาตลอดระยะเวลาการเล่น หรือจะเป็นเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราและตัวละคร ที่จะทำให้เราเข้าใจนิสัยใจคอของตัวละครมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นเนื้อเรื่องเฉพาะของชุดเดรสของตัวละครต่างๆ และเนื้อเรื่องพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย ที่จะมามอบความสนุกสนานให้กับเรา ถ้าเป็นเกมเมอร์สายเนื้อเรื่องก็จะต้องชอบในส่วนนี้อย่างแน่นอนเลยแหละครับอ้อแล้วก็เนื้อเรื่องของเกมนี้นั้น เราสามารถย้อนกลับมาดูได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดอะไรไป ซึ่งเนื้อเรื่องเหล่านี้นอกจากจะมีบทที่ดีงามแล้ว ยังมีภาพ illust 2มิติสุดงดงามให้เราดูอีกด้วยนะ ตัวละครหลักถึงจะมีแค่ 12 คน แต่ชุดเดรสของแต่ละคนนั้นน่ะมีเยอะและหลากหลายมาก แถมแต่ละชุดยังมีความสวยงาม ธาตุและ skill ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย จะเลือกใช้ชุดที่ดีที่สุดเพื่อผ่านด่าน หรือจะเลือกใช้ตามศัตรูที่เจอก็ได้นะครับ แต่ที่เด็ดคือเราสามารถปรับแต่งชุดของสาวๆในสนามรบให้น่ารักได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงชุดเดรสที่ใส่ใดๆเลยด้วยระบบสตูดิโอ แถมเรายังสามารถเอาชุดของตัวละครอื่นๆ มาใส่ให้ได้อีกด้วยนะ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถสร้างทีมสุดแกร่งที่มาพร้อมกับความสวยงามได้อย่างอิสระไร้ขีดจำกัดเลยล่ะครับ ขอแค่มีชุดเดรสของตัวละครสักชุด แค่นี้ก็ถือว่ามีใส่ทั้ง 12 คนแล้วล่ะ การอัปเกรดตัวละครของเกมนี้จะเน้นไปที่การอัปเกรดชุดเดรสเป็นหลัก โดยการอัปเกรดจะประกอบไปด้วยการอัปเกรดเลเวลของชุดเดรส การปลดขีดจำกัดชุดเดรส และการอัพเลเวล skill ของชุดเดรส ซึ่งการอัพเลเวลจะส่งผลทำให้ตัวละครของเราเทพขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ และเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดด้วยนะในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นในช่วงแรกผมแนะนำให้อัพเลเวลไปก่อนเลยครับ จะได้สู้ไหวนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าอัพไปตอนนี้แล้ว อนาคตได้ชุดที่ดีกว่ามา จะทำยังไงกับชุดเก่าดีล่ะเนี่ย เพราะเกมนี้เวลาจัดทีมเราสามารถนำชุดเดรสต่างๆ มาติดตั้งให้กับตัวละครเพื่อเสริมค่า status ได้อีกด้วย ถ้าได้ชุดใหม่ที่ดีกว่ามา ก็แค่ย้ายชุดเก่าไปอยู่ช่องเสริมแค่นั้นเองแหละครับ ยังไงก็ยังมีประโยชน์อยู่ เพราะฉะนั้นอัพไปเถอะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะ Quest หรือโหมดการเล่นของเกมนี้มีค่อนข้างเยอะ และจะค่อยๆ ปลดล็อกออกมาให้เราเล่น ยกตัวอย่างเช่น Daily Quest สำหรับฟาร์มทรัพยากรมาอัปเกรดเดรสของตัวละคร ซึ่ง dungeon นี้ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากและต้องแวะเวียนมาเป็นประจำ และ Demon Tower ไต่หอคอยเผชิญหน้าศัตรู เพื่อรับรางวัลเด็ดคือตั๋วกาชาระดับ UR เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดอีเวนต์ตามเทศกาลต่างๆ ให้เราเล่นอีกด้วย อย่างล่าสุดก็จะเป็นเทศกาลปีใหม่ ที่เราจะต้องผ่านด่านอีเวนต์เพื่อสะสมไอเทมเข้าสู้กับบอส และมากดกาชา เพื่อรับไอเทมต่างๆ สุดล้ำค่า ซึ่งพอหมดกิจกรรมปีใหม่นี้ก็น่าจะมีกิจกรรมอื่นๆ ตามมาอีกเพียบอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ในเกมมีโหมด Arena ที่ถูกเรียกว่า s a b b a t Arena โดยทีมของเราจะเข้าปะทะกับทีมของผู้เล่นคนอื่น หรือทีมของ NPC เพื่อไต่ rank ให้ได้อันดับสูงที่สุด และสะสมเหรียญ MG ไปไว้ใช้แลกตั๋วกาชา เพื่อลุ้นรับชุดเดรสระดับ UR มาใช้งานกันนะครับ เป็นโหมดที่แรกๆ อาจจะง่ายหน่อยเพราะสู้กับแค่ NPC แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเริ่มยากขึ้นจากการไปเจอกับผู้เล่นมากฝีมือมากขึ้นนะครับ เราสามารถหาชุดเดรสใหม่ๆได้จากการกาชา ซึ่งในเกมจะมีกาชาอยู่หลายตู้ให้เราเลือกสรร โดยตอนเริ่มต้นตัวเกมจะแจกตั๋วกดกาชาและเพชรมาให้เกือบ 9,000 เม็ดให้เรากดกาชากัน นอกจากนี้ใน dungeon เนื้อเรื่องก็ยังมีแจกเพชรอีกเพียบ บอกเลยว่ากดกาชากันได้แบบมันๆตั้งแต่ต้นเกมเลยแหละนะ กล่าวโดยสรุปเกมนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังตามหาเกมมือถือแนววางแผน RPG กราฟิก 3 มิติสไตล์อนิเมะที่มีแต่สาวๆ สุดน่ารักอยู่เต็มไปหมด แถมมีชุดสวยๆ อีกเพียบให้เราเลือกสรร และในเกมมีระบบการเล่นที่ไม่ยากมาก เน้นเล่นฟาร์มไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทีมของเราเทพขึ้นในทุกๆวันนะครับ ใครกำลังตามหาเกมมือถือที่มีคุณสมบัติตามนี้อยู่ ก็ต้องเกมนี้เลย และนี่ก็คือเกม Majikami Magical Girls นะครับ เป็นเกมแนววางแผนที่ gameplay สนุก เนื้อเรื่องมีทั้งสดใสและ dark แบบเข้มๆ และมีแต่สาวน้อยเวทมนต์สุดน่ารักอยู่เต็มไปหมดเลย ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นแล้วดีต่อใจมากพอตัวเลยล่ะครับ ลองไปเล่นกันดูแล้วจะติดใจครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ